5 ข้อที่จะบ่งบอกว่าคุณค้นหาความยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ความยิ่งใหญ่ในที่นี้คือศักยภาพในตัวคุณ คนทุกคนบนโลกนี้ ทุกคนมีศักยภาพ นักกีฬาทุกคน ทุกคนมีศักยภาพ แต่แค่คุณยังไม่สามารถดึงศักยภาพในตัวเองออกมา ใช้อย่างเต็มที่ วันนี้ถ้าคุณสามารถที่จะรู้แล้วว่า ตัวเองมีศักยภาพอะไร ตัวเองจะมีลักษณะ 5 ลักษณะดังนี้ อันแรกคุณจะทำในสิ่งที่คุณทำตรงนั้นอะด้วยศักยภาพที่เต็มที่ด้วยความรักด้วยความมุ่งมั่น ถึงแม้สิ่งนั้นมันจะยาก เย็นแสนเข็ญ คุณก็จะทำมัน สิ่งนั้นแม้จะมีอุปสรรคปัญหาระหว่างทาง คุณก็จะทำมัน นี่คือลักษณะแรก อันที่สองคุณจะต้องมีความอดทน อดทน พยายามที่จะทำมัน เพราะคุณรักมัน คุณก็จะดึงศักยภาพในตัวเอง ในการที่จะหาวิธีการหาหนทางในการที่จะลุยมันต่อไป สู้โว้ย เคยได้ยินใช่ไหม อันที่สามเมื่อคุณมีความอดทนละ คุณจะต้องมีความมุ่งมั่น มุ่งมั่นที่จะทำ มีความพยายาม ในการที่จะเรียนรู้ ในการที่จะฝึกฝน สิ่งสำคัญคือคุณทำมันสม่ำเสมอ หรือง่ายๆคือคุณมีวินัยไหมที่จะทำมัน ถ้าคุณมีวินัย คุณไปต่อข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คือ คุณจะเป็นคนที่ยอมรับการ เปลี่ยนแปลง หมายความว่าไม่ว่าผลการแข่งขันที่อดีตที่ผ่านมาคุณจะแพ้ล้มเหลว หรือ มันอาจทำให้คุณท้อ แต่คุณยอมรับ การที่คุณยอมรับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองพัฒนา นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จากการที่คุณยอมรับมัน และคุณก็จะเปิดใจในการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขตัวเอง ทำให้ตัวเองเก่งขึ้น ศักยภาพของตัวเองจะเป็นยังไง ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อย่างนี้มันไปต่อได้ และสุดท้ายของการที่จะรู้ได้ไงว่า ความยิ่งใหญ่ในตัวเอง ศักยภาพที่มันมีมากในตัวเองมันจะถูกดึงออกมา ตัวนี้จะเป็นตัววัดเลยคือ คุณต้องไม่ลังเลต่อเป้าหมาย นั่นหมายความว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความฝันที่ชัดเจน และฉันจะไปหามัน และมันจะเป็นจริงสำหรับฉัน คุณมีแรงแบบไม่ลังเล และคุณจะมีทั้งความสำเร็จ มีทั้งความสุข และคุณก็สบายกายและสบายใจอย่างแน่นอน นี้คือคุณหาตัวเองเจอแล้ว ขอบคุณมากค่ะ